ต้องอันนี้เก็บเลย
ครับตอนนี้ก็จะเป็นการอ่าลงเสาเนาะ เสาหน้าสี่ฮะแปลงนี้เนาะหน้าสี่ความสูงสองเมตรแล้วก็สเปคลวดหนามก็จะแปดชั้นนะเนาะ อ่าแปลงนี้เนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป อ่าเราจะ พาไปชมการขุดเจาะแล้วก็อ่าตั้งเสาระดับเนาะแปลงนี้ก็จะอยู่ประมาณอ่าหกไร่ฮะอ่าสองร้อยต้นเนาะ เสาหน้าสี่ความสูงสองเมตรลวดหนามแปดชั้นเนาะ อ่ะไปครับ ก็คือการตั้งเสาแล้วจับระดับครับ เนาะเพื่อเสาตรง และหัวเสา นะฮะ แล้วก็เทปูนฮะ เทปูนทุกต้นฮะ เพื่อความอ่า ไม่มีปัญหาตอนหน้าฝนเนาะ ถ้าเกิดหน้าฝนเราเราเราไม่เทเนี่ยจะปัญหาเกิดก็คืออาจจะล้มเข้าที่เขาหรือล้ม อ่าเข้าหาที่เราเนาะประมาณนี้ ฮะ
หมดแล้วเหรอ ได้ไหมต้นหนึ่ง ได้ ได้ไหมต้นหนึ่ง เรียนได้ มาปลายมันจะ อย่ามันมันนั่นแห้งแล้วดินมันไหลลง มันสวยงามมาก
ตอนนี้ก็เป็นการ ค้ำยันเสาเนาะ ลักษณะเป็นรูปตัว เอ ฮะ ซ้ายและขวาเพื่อการดึงลวดหนามและไม่หย่อนฮะ ทำให้ตึงเนาะ และสวยงาม มาตรฐานแข็งแรงฮะ และจะเทปูน
ปีตรงนี้
ฐาน เสาที่ยันกับดินนะฮะ ตอนนี้กำลังตั้งตำแหน่ง
เลี้ยงไหวพวกนี้ค่อยๆ มันขยับอยู่เนี่ยทั้งวัน
อันนี้ก็กำลัง <coughs> หาระดับ ตั้งเสาให้สวยและ เทยัน เท
ไม่ได้
ยันเสาค้ำ
หน้าหน้า
เททุกต้นฮะเสา เนาะเทปูทุกต้นเทปูทุกต้น
หน้านิดนึง อะไร แต่ว่าหน้านิดนึง
ครับตอนนี้ก็ อ่าเราได้ดึงลวดหนามเสร็จสิ้นหมดแล้วเนาะก็จะประมาณนี้ฮะลวดหนามอันนี้ก็จะอยู่แค่ อ่าเจ็ดชั้นฮะจะมีรูเจ็ดชั้น บางพื้นที่ก็จะแปดชั้นเนาะบางพื้นที่ก็จะมีรูลวดหนาม แปดชั้นนะ เราก็จะ อ่าติดตั้งรอบหมดแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวแพนไปดูฮะ ติดตั้ง ลวดหนามเสร็จสิ้นหมดแล้วเนาะอันนี้แปลงนี้ก็อยู่ที่อ่าเนื้อที่หกไร่เศษๆฮะหกไร่เศษๆเนาะ อ่าก็ สนใจฮะ รับจ้างล้อมรั้วลวดหนามเนาะรับจ้างล้อมรั้วลวดหนามเนาะก็ติดต่อได้นะฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เดี๋ยวไปอัปเดตแปลงต่อไปก็ อีกหลายแปลงฮะเนาะแปลงนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะเสาหน้าสี่ อ่าแปลงต่อไปก็จะเป็นเสาหน้าสามเนาะเสาหน้าสี่สูงสองเมตรระหว่างเสานะก็จะห่างกันสองเมตรห้าสิบนะตามสเปคนั้นๆ ตามสเปคนั้นๆโอเคก็ ไม่มีอะไรก็แค่นี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะก็ถ้าใครสนใจ อาจจะล้อมรั้วลวดหนามเนาะก็ติดต่อห้าศูนย์เก้าสองสามแปดศูนย์ สี่ห้าแปดสามครับอีกครั้งเนาะ อ่าศูนย์เก้าสองสามแปดศูนย์สี่ห้าแปดสามครับ